สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรีย หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะคะ เมื่อวานเอาบรรยากาศหิมะกำลังตกนะจ๊ะ วันนี้เอาบรรยากาศหิมะหลังหิมะตกแล้วนะจ๊ะ เมื่อคืนหิมะตกเมื่อคืน อยู่กับไปส่งฝรั่งน้อยแต่เช้านะจ๊ะ นี่เป็นบรรยากาศแถวๆที่โรงแถวโรงเรียนที่อยู่มาส่งฝรั่งน้อยทุกมื้อนะจ๊ะ นี่เป็นวิวจากหน้าบ้านนะจ๊ะ เปิดหน้าต่างบ้านมาก็จะขาวโพลนแบบนี้ล่ะจ้ะ เฮากะสิปั่นจักรยานขึ้นเขาไปส่งฝรั่งน้อยที่โรงเรียนนะจ๊ะ แปดโมงเกินบรรยากาศหนาวเย็นคักจ้ามื้อนี้ อุณหภูมิลดลงนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสองข้างทางเลี้ยวขึ้นไปข้างบนก็สิเห็นต้นไม้ขาวโพลนหมดเลยจ้ะ ถามว่าเย็นบ่เย็นจอยๆจ้า แต่เห็นวิวข้างหน้ากะสดชื่นคักจ้า มาถึงโรงเรียนกะสิประมาณนี้คือเมืองสวรรค์เลยล่ะจ้ะ ต้นไม้ขาวไปหมด ตรงนี้สิเป็นสนามเด็กเล่นหน้าโรงเรียนฝรั่งน้อยที่เฮามาทุกมื้อนะจ๊ะ ก็สิเต็มไปด้วยหิมะ ฝรั่งน้อยนางกะตื่นตาตื่นใจจ้า อยู่กะไปส่งลูกแล้วแล้วกะกลับบ้านจ้า เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศภาพสวยๆมาฝากเนาะจ้า เอาความเย็นส่งผ่านหน้าจอไปให้พี่น้องอยู่เมืองไทยนะจ๊ะ เอฟ ซี หลายๆคนคอมเมนต์ว่าอยู่เมืองไทยฮ้อนคักน้องอยู่นะจ๊ะ อยู่ก็เลยเอาวิวหิมะมื้อนี้มาฝากอยู่ออสเตรีย มีวิวกะสิประมาณนี้นะจ๊ะ รถเปิดประทุนไฮโซโกหรูของเฮาก็สิจอดอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ หน้าหนาวกะอย่าลืมบำรุงผิวด้วยเซรั่มชิโซะนะคะ ทุกคนอยู่กะย่างขึ้นไปเล่นตรงภูเขานิดนึงนะจ๊ะ ตรงนี้เป็นมุมที่เฮาเคยมาเก็บกระเทียมป่าเนาะจ๊ะพี่น้อง กระเทียมป่าตอนนี้บ่มีแล้วจ้ะ หิมะปกคลุมไปหมดแล้วจ้ะ กะมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ว่าคือให้ลูกไปเรียนโรงเรียนลำบากแท้ อยู่นี่โรงเรียนมีหลายนะจ๊ะ โรงเรียนอนุบาลหลากหลายให้ผู้ปกครองเลือกนะจ๊ะ อยู่เลือกเพราะคิดว่าลูกได้ไปสัมผัสธรรมชาติ เขาได้เล่นเต็มที่นะจ๊ะ พออายุหกขวบเขากะสิอยู่แต่ในห้องเรียนไปเรียนชั้นปหนึ่งนะจ๊ะ เมืองไทยเฮาก็อาจสิติดแต่ภาพว่าเออใส่ชุดนักเรียนมีชุดยูนิฟอร์มมีผ้ากันเปื้อนให้ลูกๆไปโรงเรียนนะจ๊ะ แต่อยู่นี่เป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆเลยจ้ะ แล้วมันก็บ่ได้ลำบากบ่แม่นความลำบากเลยจ้ะ เด็กๆมีความสุขในการไปโรงเรียนได้พบเพื่อนได้เล่นตามใจเขานะจ๊ะ ส่งฝรั่งน้อยแล้วก็อยู่กับมาอาบน้ำล้างหน้าเด้อจ้ะ อยู่ใส่เจลล้างหน้าของ The Best นะจ๊ะพี่น้อง เจลล้างหน้านี่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นสิว สิวอุดตัน สิวเรื้อรังนะจ๊ะ ผิวบอบบางและแพ้ง่ายก็ใส่ได้จ้าพี่น้อง แล้วก็ลงบำรุงแล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดของ The Best มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะจ๊ะ เป็นกันแดดเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายปกป้องบำรุงพร้อมปกป้องตอนเช้าๆกะขั้นตอนเดียวง่ายๆจ้า อาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวแล้วอยู่กะสิมาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้เสนอเมนูข้าวมันไก่ทอดนะจ๊ะ ข้าวมันไก่ทอดจะรอดบ่น้อจ้า ที่อยู่เฮ็ดข้าวมันไก่ทอดเพราะว่าลูกๆมากินไก่ทอดหลายก็ไก่ต้มนะจ๊ะ อยู่ก็มีขิงอยู่ในช่องฟรีซนะจ๊ะ ก็เอาขิงกับกระเทียม มาผัดเนาะจ้ะตามสูตร YouTube ที่เบิ่งมาเนาะจ้ะพี่น้องอยู่กับกับบ่ได้เก่งหรือว่าช่ำชองหรือเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะเพียงแต่อยู่ว่าอยากกินแล้วก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะแล้วก็เอาข้าวที่เราล้างน้ำแล้วมาผัดเนาะจ้ะผัดให้เข้ากันจนมีกลิ่นหอมแล้วก็สีข้าวใส่ได้เนาะจ้ะแล้วก็เอาไปหุงต่อจ้าพี่น้องเติมน้ำแล้วก็ไปหุงไผมักความมันหลายก็ก็ใส่น้ำมันเพิ่มไปอีกเนาะจ้ะส่วนน้ำซุปอยู่กะมีหัวไชเท้าหัวไชเท้าหัวหนึ่งมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้ะแล้วก็ แตงกวากินคู่กันเนาะจ้ะส่วนคุณของคุณสามีอยู่เฮ็ดเป็นเต้าหู้ทอดเนาะจ้ะเป็นข้าวมันเต้าหู้ทอด ล้างผักแล้วเฮากะสิมาเฮ็ดน้ำซุปก่อนนะจ๊ะอยู่ก็สิเอาหัวไชเท้ามาปอกนะจ๊ะมาปอกแล้วก็สิหั่นใส่ซอยนะจ๊ะแล้วแต่ไผมักน้อยมักใหญ่ซอยไปนะจ๊ะระหว่างที่แม่เฮ็ดกับข้าวอยู่ฝรั่งน้อยกะ ออกมาก่อกวนละจ้ะตัวป่วนของแม่สิมาเบิ่งว่าแม่มีผักหยังเนาะจ้ะน้ำซุปอยู่ก็สิเฮ็ดแบบง่ายๆละจ้ะคั้งน้ำใส่เกลือแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่อ่าผงปรุงรสนะจ๊ะแล้วก็อยู่สิใส่อ่าวุ้นเส้นลงไปนำเป็นแกงจืดวุ้นเส้นนะจ๊ะสดกินกับ อ่าข้าวมันจ้ะส่วนไก่อยู่กับหมักใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซอสใส่เกลือใส่พริกไทยแค่นั้นเนาะจ้ะแล้วก็เอามาชุบแป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังเนาะจ้ะก็สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะเดี๋ยวสิว่าคือเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เนาะจ้ะแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังแล้วเฮาก็จะเอาไปทอดเนาะจ้ะส่วนขั้นตอนการทอดก็ข้ามไปเนาะจ้ะทอดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะก็ มาจัดแต่งจานข้าวมันไก่ทอดของเรา ส่วนของคุณสามีเปลี่ยนจากไก่ทอดเป็นเต้าหู้ทอดนะจ๊ะพี่น้องก็จะแต่งจานให้ลูกๆทุกคนนะจ๊ะส่วนของคุณสามีอยู่ไทยว่าท่านจ้าพี่น้องเวลากระชั้นชิดโพดนะจ๊ะกินข้าวกินน้ำแล้วก็ มาเก็บถ้วยเก็บจานเข้าที่กันนะจ๊ะเวลาล้างจานก็สิ สะดวกสบายเนาะจ้ะแต่ว่าอันใดที่ชิ้นใหญ่เฮาบ่สามารถ ยัดเข้าเครื่องล้างจานได้เฮาก็ต้องล้างมือเองเนาะจ้ะกินข้าวแล้วฝรั่งน้อยก็มาเคี่ยวแม่เพิ่นอยากกินอ่าสมูทตี้กล้วยแม่จ้ะก็มีเครื่องปั่นน้ำผลไม้เครื่องปั่นพันปีเนาะจ้ะของคุณสามีสมัยใดบุอยู่ก็สิเอาน้ำแข็งเอากล้วยเอาบักส้มเอาแอปเปิลแล้วก็ นมนะจ้ะปั่นใส่กันแล้วก็อ่าน้ำหวานนิดนึงจ้ะ บ่ปั่นก็บ่แล้วจ้ะนางอยากกินสมูทตี้มักคักแม่บอกว่าแม่สิปั่นเด้อบักหล่าออกไปอยู่ข้างนอกเสียงมันดังเพิ่นว่าเพิ่น เจ็บหูเนาะจ้ะ กะเฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้องของว่างของลูกๆสมูทตี้เอาผลไม้ทุกอย่างมาปั่นรวมกันแล้วก็ใส่น้ำแข็งใส่นมนิดนึงจ้าค่ะลูกไผบ่มักกินผลไม้ก็เอามาปั่นแบบนี้ก็ได้เนาะจ้าเด็กๆชอบค่ะพอปั่นเสร็จเพิ่นก็ถือแก้วถือหยังมาถาแม่พุ่นละจ้าเป็นของทานเล่นอาหารว่างง่ายๆของลูกๆนะจ้าอยู่ก็เลยตักข้าวมันไก่ไปส่งพ่อปู่จานหนึ่งเนาะจ้าก็เสิร์ฟกันแบบนี้เลยพ่อปู่ก็คาเฮ็ดสวนอยู่จ้า ยุก็เลยเอาตั้งไว้บ้านแม่ย่าฝรั่งน้อยก็สิมาเล่นสวน เพิ่นว่าเพิ่นสิมาต่อรถไฟเอาเก้าอี้บ้านแม่ย่ามาต่อเฮ็ดรถไฟเนาะจ้าอันนี้คือช่วงบ่ายเด้อจ้าพี่น้องพอตกบ่ายมาหิมะบ่มีเลยเด้อจ้าต่างจากอากาศตอนเช้าคักจ้านี่เป็นมื้อเดียวกันนะจ้าแต่เป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่ายพี่ก้าวเลิกเรียนมาฝรั่งน้อยกะไปชวนพี่ก้าวไปเล่นหน้าบ้านจ้า ช่วงบ่ายก็มีแดดอากาศก็สิประมาณนี้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าผู้ใดสนใจครีมก็ทักแชทได้เลยจ้า